หนึ่งจุดสำคัญภายในวัดพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี วัดศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาในสมัยพุทธกาล คือศาลาโรงธรรมหรือธรรมสภา ซึ่งจุดนี้หากแม้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน พระองค์จะแสดงธรรมโปรดญาติโยมพุทธบริษัทในช่วงยามเย็น พระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงที่นี่มีเป็นจำนวนมาก มากถึง แปดร้อยสี่สิบสี่ พระสูตร จึงทำให้มีผู้คนมากมายบรรลุธรรมจากที่นี่ นครสาวัตถีมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน มีมากถึง ห้าสิบ ล้าน ห้าแสนคนที่บรรลุความเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ความเป็นพระโสดาบันจนถึงความเป็นพระอรหันต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็บรรลุธรรมจากสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นจุดนี้จึงถือเป็นหนึ่งจุดที่สำคัญที่สุดภายในวัดพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อพวกเราได้ผ่านมาถึงจุดนี้ หรือได้เห็นภาพนี้ ขอให้เราได้ร่วมอนุโมทนากับทุกท่านทุกดวงจิตที่เคยฟังธรรมแล้วบรรลุธรรม ณศาลาโรงธรรมภายในวัดพระเชตวันแห่งนี้ไปด้วยกัน